งานใหญ่เผยชัดๆชุดน้องเกลใส่ร่วมงานหมั้นแพทโน้ต สมแล้วที่เป็นลูกแม่ชม ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดง อย่างนางเอกคนสวยแพทริเชีย โน้ตวิเศษ ที่เมื่อวานวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกห้า ทั้งคู่ได้ถือฤกษ์ดี เข้าพิธีหมั้นหมายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศงานสุดอบอุ่น มีครอบครัวทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมงาน และต้องบอกเลยว่าคู่บ่าวสาวสวย หล่อแบบจัดเต็มโดดเด่นสุดๆค่ะ และแน่นอนแขกคนสำคัญที่พลาดไม่ได้นั่นคือสะใภ้ใหญ่แห่งบ้านหมื่นล้านอย่างชมพู่อารยา พร้อมหน้าน็อตวิศรุตและลูกๆอีกสามคน อย่างน้องสายฟ้า พายุ และลูกสาวคนเล็กอย่างน้องเกล แน่นอนว่างานหมั้นครั้งนี้ แม่ชมพู่ปรากฏตัวด้วยลุคสีชมพูสุดหวาน ในส่วนของน้องเกลก็ไม่น้อยหน้าเพราะสวมชุดสีหวานคู่กับคุณแม่นั่นเอง โดยในอินสตาแกรมของแม่ชม ได้โพสต์ภาพจากงานหมั้นที่ผ่านมา หลังจากนั้นมีแฟนคลับมากมายเข้ามาแสดงความยินดี และความคิดเห็นว่า น้องเกลแฝดมามี งานไม่ใหญ่แน่นะวิ แม่ชมสวย พี่สายหล่อ น้องเกลน่ารัก เจ้าหญิงเกล พี่สายหล่อมาก น้องเกลน่ารัก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ